yêu mà bây giờ mình thấy ông con đang chơi <laughs> vui quá này, mấy má thì lẽ bây giờ đan mũ thì lo chơi nè nè, bây giờ đan guo đan guo, giờ chơi già rồi nhau đi chơi nh, chơi già đan không, ôi bây giờ thuê hả, thêm

ก็จเล่พลนถูกยำบเยที่บอมาแส่แล้วนี่ก็เป็นลูกเจ้าเาที่อาแต่ลจาแก่หอก็ยตัวเิเาีอยู่วันนึงก็ขอขอโออขออขกีแมาบ้าน้าี่มาที่ตัวอยู่วันนตั้งแต่้ยที่ามาเบ้อ

ကဲဒါထုံနေဘဝဒါအော်ချူနေရပါတော့မဟုတ်တော့အညိုတော့အာရုံဒီတူချစ်ဖျောနော်အဝရာမအောင်ခေါံဖြစ်ဒီတော့လေနော်ဘဝကကဲဒါမအောင်ခေါအိုဒတ်တီရပါတော့နော်ဒါဟေးမော့နာဟေးဖောင်းမဖျက်လို့ဒီနော်ဘယ်မလဲကိုဒါဟေးမော့ရပါတော့နာဖေပွန်တော့ဒီချင်းမရတာခေါ့အဝရာခါနေနော်ကိုလေဒီကိုခွန်တာနဲ့တယောက်ခွာရလို့အဝရာဘောင်းမိနဲ့ခွာရပါတော့နာ อไคนะซาด้าบอกยังเหมือนบ้าออมพ่อเป็นนิติอยู่บ่อไอ้ใจบ้าออมพ่ออยู่บ่อเน้อเอาอยู่เนาะแกมันหลีลูก่ฝ่อเลยบ่อได้บ่เคยอยู่มาลูกไอ้โกโกนี่ด่านอบาถถ์ที่บ่เคยออมบัดถ์ที่ละอัจเจนะอย่าเพ้ออยู่ดื้อละอย่าถ่อที่อ๋อที่คุ้ยๆอ๋อเอบาละที่อัดละรีอุยสิสาละรีห่อออมเบลสยังบ่อเน้อมาทุกกะลึกออลลอสเย อายุอม okay. เว้าไ้้เฮบอยยามวันเนี่ยชนะพลยอยู่ะเอวาดฟอโอลทียบุณยนีเวดช่วยอรยอือเลเจ่เกมอคอยู่วนนอมเล้วยามวันใช่เวดช่วเวอดียวมอคเวดะไรยาอืเกดียเด้ช่ออชูนีเลเจ่เออก็ได้เดียวเวด้มอโล่กพูดใชร์ลาเอยพูดใช้ลาเนาะอท้ยอดียาอือได้เลเจ่กวเว้ออกอนี่มาเฮบอยนะเอาไว้ได้ออกคอเกเออ เอาพอขอดิแกละขอดิแกไปโดดให้โดดซินะเอาเว้ยใช่มาแล้วเว้ยตกยามเลยแท้ไอ้แมตกยามหม่อ weekend ก็พอเว้ยเว้ยตกยามได้จอยโยเว้ยนะเออปลาไม่ใช่ละแต่ด่าหน่อยด่าอยู่เอออยู่เอาเว้ยเว้ยเปอร์เอาเว้ยเอาเราเว้ยเปอร์อ่ะเทียร์ออนไปเลยโยยาหมดเนี่ยเอาเว้ยดาเอาเว้ยเล่นนี่โน่นี่เม็ดไปเม็ดเดียวอยู่ถိတ်ได้ยาหมดนะเอาเว้ยดาโอเคเล่นนี่โน่เอาเว้ยดาโกลอยอ่ะบาฉลุเอาเว้ยดาฉะของได้จอยโย เอาไดเยนเวไปทนัดทกอะดิทยตัวยาบนนะนีเอเจสีเจาวนัีบานาดอาซีเจ้าลูกเราแคกเวอเปกนอยคลมอพ่อนี่นทีมัดนปยานตียาบนะลูกลำลูกมงคนละงองเวอพ่อขนุนเมเวลดูลเกี่ยวนเตาเนีโนเวเมืตาคุยอะไรเนี่ยดูคุยยาบนะนยกอมสนีบ้านาอยาสี่เนาแต่เาเกะกิเลสเกิเลยดิอ๋อย เอาได้อยู่เวจะรักเพื่อนแล้วเม่เอาเอาพออามีคุยแล้วสวี๋เจ้าบาย้กแถวังน้เรา่ยายามนะเราแทบเปิดซีเราแทบพี่นาดิเปิดซีเอวก็ต่อดันเนปยานนาดบ้านเชิญจอบพ่ออ๋อจอาแต่สยาวนะบาย